สวัสดีครับ วันนี้ทราบข่าวว่าหลวงปู่แก้ว ท่านจะมากิจนิมนต์นะครับที่วังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะฮะ
หลวงปู่แก้ว สุทธิญาโณ ท่านถือว่าเป็นพระสายปฏิบัติ สายธุดงค์ พระแท้ผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติชอบ แห่งสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพร เขาไม้แก้ว ปราจีนบุรี
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกราบหลวงปู่แก้วนะครับเพื่อที่ว่าจะไป ดูว่าท่านจะมาทำอะไร หลังจากที่ทราบข่าวว่าท่านจะมาที่วังสมบูรณ์นะฮะ ได้โทรนัดกับทางหลวงปู่แก้วแล้วนะครับหลวงปู่แก้วบอกว่าให้ไปเจอที่วัดวังทรัพย์นะฮะช่วงประมาณบ่ายโมงนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่แถวแถวสอยดาวนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงกว่านะฮะก็จะถึง วังทรัพย์นะฮะวัดวังทรัพย์แล้วเดี๋ยวจะไปกราบหลวงปู่แก้วกันครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงวัดวังทรัพย์แล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะมาพบหลวงปู่แก้วซึ่งหลวงปู่แก้ว มาถึงแล้วนะครับแล้วก็มีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา มาสักการะบูชาหลวงปู่กันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงปู่กันครับที่วัดวังทรัพย์ครับ พอดีก็มาถึงวัดวังทรัพย์แล้วนะครับได้มาเจอกับหลวงปู่แก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้ทราบข่าวถึงเจ้าวาดครับอาจารย์เก่งนะฮะ ท่านจะทำน้ำมนต์นะครับเพื่อที่จะ รดน้ำ แด่สาธุชนนะฮะเป็นสิริมงคลนะฮะพอดีถือโอกาสอันดีมาเจอหลวงปู่แก้วพอดีก็จะร่วม ทำน้ำมนต์ร่วมกันนะฮะ ปกติครับอาจารย์อ่าที่ วัดวังทรัพย์นี่ ได้ทำน้ำมนต์บ่อยไหมฮะเพื่อ อาบแต่ให้ญาติโยมครับ
บ่อย บ่อย มันเป็นน้ำมนต์ราหู
น้ำมันน้ำมนต์ราหูครับ
ใช่อาบที่ว่าสะเดาะเคราะห์พวกตกราหูเนาะ
อ๋อครับ
ลูกญาติโยมก็จะมาอาบ
ครับ
ก็มาเรื่อย
อ๋อครับ
อืมบางทีถ้าในพรรษาบางทีพระอาจารย์บางทีก็ก็เลือกดู
ครับ
ถ้าคนไหน ตกจริงๆก็จะอาบให้
อ๋อครับ
เพราะว่าในในพรรษาอาจารย์จะไม่ทำไง
อ๋อครับ
เนาะแต่นี้พออยู่ เออในพรรษาไม่ทำแต่นอกพรรษาทำก็ดูดูคนด้วยที่ว่าเขาตกตกราหู
ครับ อืม อ๋อครับ อ๋อครับ น้ำมนต์ราหูที่ว่านี่เป็น
มันก็จะมีก็จะใช้เทียน
แบบไหนครับ ครับ
เทียนแปดเล่มหรือเก้าเล่ม
ครับ
แล้วแต่เราจะใช้ก็จะมีคาถาอยู่
อืม อ๋อครับ
เป็นคาถากินนุ
ครับ
เป็นจะมี จะมีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตก
ครับ ครับ
พระจันทร์ขึ้น
ครับ
แต่ก็เต็มดวง
ครับ
มันจะมีนั่นแหละพอเราเกิดมาก็มีพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงกับ
ครับ
ครึ่งเสี้ยว
ครับแล้ววันนี้ประจวบเหมาะเลยหลวงปู่แก้วได้เดินทางมาพอดีก็เดี๋ยว ทำน้ำมนต์ร่วมกันกับหลวงปู่แก้ว
ใช่
ครับถือว่าเป็นฤกษ์มงคลพอดี
ก็ นับถือเนาะก็มาครั้งแรก
ครับ ครับ
ไปต้อนรับหลวงปู่ก็รู้สึกขนลุก
ครับ
แล้วก็ น้ำในตามันไหล
ครับ
มันปลื้ม
อ๋อเป็นปลื้ม
พอไปเกิดไปไปกราบ คือไปกราบเกจิมาก็ไม่ได้เคยเจอแบบนี้
ครับ
เหมือนก็ ที่ไปวัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะไปกราบหลวงปู่คำคณิงก็
ครับ
น้ำตาก็ไหลออกมามันจะขนลุก
อ๋อครับครับ
พอมาเจอหลวงปู่ก็ขนลุกจริง
อ๋อครับ
อืม
<laughs>
ก็มีญาติโยมมาก็ขอญาติญาติโยมไปรับหลวงปู่ก่อน
อ๋อครับ
เนาะเนี่ย คือสุดยอด
<laughs> หลวงปู่เมตตา
ใช่ใช่
ครับแล้วได้ข่าวเป็นสายธุดงค์ทั้งคู่
ใช่
ครับสายธุดงค์ทั้งคู่ ครับ ไหนๆก็มาเจอหลวงปู่แก้วแล้วนะฮะที่วัดวังทรัพย์นะฮะ ก็จะเอานำเลิกมาให้หลวงปู่ท่านพิจารณาดูนะฮะ หลวงปู่บอกว่านำเลิกทุกองค์สวยทุกองค์ครับแล้วก็ด้วยเนื้อ มวลสารต่างๆนะฮะหลวงปู่บอกว่า ของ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 เราสวยทุกองค์ครับ การันตีครับปิดตาหลังแบบครับหลวงปู่แก้วสุทธิยาโน
ข้าพเจ้าก็ขออนุญาตหลวงปู่นะสาธุเพื่อเป็นสิริมงคล น้ำมนต์นี้ให้ญาติโยมได้อาบเป็นสิริมงคล และเป็นนิมิตของหมู่บ้านวังทรัพย์ พระอาจารย์เก่งตปสมโนก็ ผมก็ขออนุญาตหลวงปู่ ทุ พุทโธมังคละเสโถธัมมังมังคละโสสังฆังมังคละเสโถ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสังยุตคาลังเทวาสังยุขะโลโก เมพุทธชีวันโตนะสัง ติชีวันโต ติจตุ นี้
ครับหลวงพ่อหลังจากได้ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะทำยังไงต่อครับหลวงพ่อ
ก็อาบ เนาะ
อาบอาบต่อญาติโยมเนี่ยเนาะ แล้ววิธีการอาบอะครับหลวงพ่อ
ก็ก็ ก็อาบทั่วไปเหมือนที่เราอาบกันเนาะ
ที่เราอาบกันเนาะ
อืมมันก็จะมี มันก็จะมีน้ำมนต์อยู่หลายตัวแหละอันนี้เป็นน้ำมนต์ราหู
ครับ
แล้วอีกอย่างก็จะมีน้ำมนต์เขาเรียกอะไรนะน้ำมนต์อะไรปุณณจันโท อาบตอนพระจันทร์
ครับ
คือหลังหลังจาก พระจันทร์คือหลังเที่ยงคืนอ่ะ
ครับ
คือเป็นน้ำมนต์อาบเขาเรียกอาบแสงจันทร์
ครับ
มันก็อาบแล้วเป็นสิริมงคล
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ คือน้ำมนต์ใช้ดอกบัว
ครับ
ดอกบัวหรือดอกดาวเรือง
ครับ
อาบก็เป็นสิริมงคล
ครับ
เนาะ ดอกดาวเรืองก็เหมือนกับเราบูชาพระเจ้าดอกดาวเรืองความรุ่งเรือง
ครับ
มันก็จะใช้สิบสามดอกอันนี้ก็เอาน้ำมนต์น้ำมนต์ราหูก่อนเนาะ
ครับ ครับมะละหุ
เออมันมันมีหลายแบบแล้วก็มี น้ำมนต์ธรณีสาร
ครับ
อีกชุดหนึ่ง ธรณีสารก็ใช้ดอกดาวเรืองนั่นแหละ
ครับ
เอาเป็นสิริมงคล เนาะให้กับลูกศิษย์ลูกหาบางทีเขาตกทุกข์ได้ยากมานะโยม
ครับ
เราก็ช่วยแต่ที่นี่ มันไม่มีค่าใช้จ่ายหรอก
ครับ
เนาะถามญาติโยมได้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่มาเนี่ยลองถามดูได้
ครับ
ยัสสา ยัสสัน กินนุสันตะมโนวะละสุปมุญจะสีตสังลังตุวะสังวิคะยุโกมะกินุกิโตวะอิตาทิจิตตะธรรมเมปิปะชีกันโตนะ ยุคสัพเพพุทธคถาทิขีโนเจมุจยะสุริยติกินุสังขังปะมุนจเต ตามนามเทวาสังอุคะโลโปอคัมมะกินกินุทิโตวะติตะทิติตตะธัมเมพุทธชิโตนะสุขังละเพพุทธคถาทิขิโนเจมุจยะจันทิมันติจัตุคามลามเทวาโพธิสัตโตเตเตตะ สิทธิกิตังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตักโตสิทธิเจเชตโยนิจังทิละโพนิรสัพพะกัมมังปัสสิทธิเมโสทายะพุทธังปัสสิทธิเมธัมมสัง ไป
รู้จักหลวงพ่อมานานหรือยังครับ
รู้จักมาสี่ห้าปีมาแล้วครับ
อ๋อทำไมถึงมาหาหลวงพ่อครับเนี่ย
เคยเป็นอะไรป่วยมามาหาท่านท่านก็ช่วย
ช่วย
ชีวิตไว้รอดตายย้อนท่านก็เลย ฉากมาจะไปแม่น้ำคิดถึงท่านก็เลยมา ดูครับ
ช่วยช่วยแบบไหนครับไหม
ท่านเป่าน้ำมนต์เป่าอะไรให้ก็ขนหัวลุกอย่างนี้นะ
อืม อืมเมื่อก่อนรู้สึกไม่ดี
วันนี้ก็หายครับ
อ๋อ
ก็เลยอยู่ดีมีแรงรอดตายย้อนท่านมา
จะได้ไป สามสี่วันประมาณนี้ค่ะได้ฟ้าผ่าเลยฝนครึ้มๆอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มีฟ้าร้องนะคะผ่ากลางป่าเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเป็นไรไม่มีใครเป็นไร
โอ้โห
สองวาเชื่อไหมคะจริงๆนะคะเหมือนพูดแล้วเหมือนแบบขนลุก <laughs> โทรมาหาอาจารย์อาจารย์ฟ้าดูฟ้าผ่า อาจารย์บอกมีใครเป็นไรเปล่าโยมไม่มีเลยค่ะ ตัดไม้อยู่เหมาตัดไม้ยางนะคะ
อืมก็เลยศรัทธาหลวงพ่อมาตั้งแต่วันนั้น
ค่ะก็จะสังพาหลวงพ่อมาตลอดเลยค่ะ ก็มา มีอะไรก็มาช่วยอาจารย์เรื่อยๆปฏิญาณตนไว้อะค่ะว่าถ้าเราดีขึ้นเรื่อยๆก็มาช่วยวัดอาจารย์เรื่อยๆค่ะ
เนาะก็ อาจารย์ก็ยังไม่เคยออกวัตถุเนาะวัตถุมงคล
ครับครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือน รุ่นแรกแต่ยังไม่ออกเหรียญเนาะ
ครับ ครับ
คือจะออกเป็นขุนแผนก่อน
ครับครับ
ยันข้างหลังนี้ก็เป็นยันที่ว่าพระอาจารย์เคยใช้เจิมรถ
ครับครับ
คือแคล้วคลาดเมตตา อยู่ตรงนั้นหมด
ครับ
เนาะ คือณตรงนี้ก็เป็นณม้วนหาง มันก็เหมือนกับว่า สิ่งดีๆน่ะ เนาะนะโมพุทธายะ คือมันก็เหมือน พระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
อืม อรหังตัวนี้ก็หมายถึงว่าความสำเร็จคือเป็นพระอรหัง
ครับ
อิสวาสุตัวนี้ก็หมายถึงยันแคล้วคลาดปลอดภัย ทีนี้ยันตัวนี้ก็ ยันรุ่งเรือง
ครับ
คือทำอะไรให้เจริญรุ่งเรืองได้ได้ไปหมายหมายถึงว่าเกี่ยวกับการค้าขายรุ่งเรืองรุ่งเรือง
ครับ
ขุนแผนตัวนี้ก็เป็นขุนแผนอุดมทรัพย์เนาะ
ครับ
อืมรุ่งเรืองอุดมทรัพย์เนี่ยชื่อเนาะเออก็
เป็นรุ่นแรกของทาง
ทางวัดบางทรัพย์
วัดวังทรัพย์ครับ
ที่ออกเนาะ คืออุณาคืออุณาโลมตัวนี้ก็มันก็เป็นยันเมตตาอยู่แล้วแหละเนี่ยมันมีอยู่สามตัวเลย
ครับ ครับ
อืมเนาะ อุตัวนี้ก็หมายถึงว่าเมตตาเหมือนกันแหละ ไปไปไหนมีใครรักมีใครเมตตาช่วยเหลือ เข้าใจไหมเนาะเออ
ครับ
คือทำอะไรก็สำเร็จ ขอโยมที่ได้ไปก็มาอยู่ที่ว่าศรัทธา
ครับ
อยู่ที่ความศรัทธาแค่นั้นแหละ อะไรมันก็เกิด
ครับ
อืม ได้วัตถุไป ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกให้ไปจะรวย โยมต้องทำมาหากินด้วย
ครับ
มือเท้าต้องขยับมือตีนต้องขยับถ้าไม่ขยับมันก็ไม่รวยหรอกลูก มันเป็นกุศโลบาย เนี่ยได้ไปก็ติดตัวไว้มันจะจะแคล้วคลาดของอาจารย์ก็ไม่อยากคุยหรอก เนาะ ดูกันเอาเอง
ครับ
อืมมาที่นี่เราจะรู้สัมผัสอาจารย์
ครับ
อืมเนาะ
ครับสาธุครับ
ก็เป็นพระธรรมดานี่แหละ
ครับ
เออ